ความพอเพียง ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรืออำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการ ก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนั้นท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริง อาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่า ผลิตให้พอเพียงได้ ที่ตั้งโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ที่หมู่สี่บ้านปากผู้ ตำบลท่านา อำเภอกระโปง จังหวัดพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โดยมีนางสาวสุทธิสาผู้พัฒนศิลป์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ชุมชน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ อัตลักษณ์ของนักเรียน แคล้วคล่อง ว่องไว ใฝ่พอเพียง ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ อำเภอกระโปง จังหวัดพังงา ขอนำเรียนข้อมูลผลการดำเนินงานประกอบขอรับการประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังต่อไปนี้ที่หนึ่ง
องค์ประกอบ
ด้านบุคลากรตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหาร นางสาวสุทธิสาผู้พัฒนศิลป์ เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถถ่ายทอดประสบการณ์มาใช้ในสถานศึกษา มุ่งขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เช่น ชุมชน สถานศึกษาอื่น หรือหน่วยงานภายนอก และยังได้นำไปปฏิบัติงานอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณ ตามศักยภาพของตน สอดคล้องกับภูมิสังคม สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตนเอง และใช้คุณธรรมนำความรู้ในการดำเนินชีวิต ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีนวัตกรรมการบริหารจัดการสาลิกาโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง โดยส่งบุตรหลานเข้าเรียนที่โรงเรียนเพิ่มมากขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการมอบนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาบุคลากรในทุกๆด้าน ส่งเสริมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต นำความรู้ที่ได้รับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรสถานศึกษา สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีครูแกนนำในการเผยแพร่บทเรียน ความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ การถอดบทเรียนของตนมาจัดทำเป็นสื่อ ใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมทางการเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา มีครูแกนนำ นำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล เห็นคุณค่า เกิดศรัทธา มีส่วนในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาตนเองมาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนแกนนำเป็นหลักในการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงเพิ่มขึ้นร้อยละห้า คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายและแผนการปฏิบัติการประจำปี และได้นำผลพัฒนางานในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนกิจกรรมและขยายผลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง และยั่งยืน ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ มีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ และจัดการสภาพแวดล้อม มีความพร้อมของอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนโครงการงบประมาณปรับใช้สถานที่ สภาพแวดล้อม ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนรวมของข้อมูลแผนผังฐานกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครู บุคลากร นักเรียน มีส่วนรวมข้อมูลแผนผังฐานกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครู บุคลากร นักเรียน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้อยู่ในสภาพที่รื่นรมย์ ปลอดภัย และเหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมรองรับการใช้งานของชุมชน และหน่วยงานอื่น ได้ใช้ประโยชน์และพัฒนาอาคารสถานที่ รวมถึงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่สม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมของสถานศึกษาอย่างพอเพียง จัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเป็นสถานศึกษาที่ศึกษาค้นคว้า และขยายผลการเรียนรู้ และจัดทำฐานการเรียนรู้ มีสื่อประกอบการเรียนรู้ โดยมีวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และมีแผนการเรียนรู้ของฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประเมินการใช้แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นรูปธรรม ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ มีเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ สามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการขอศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น เป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่าย ขับเคลื่อนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนและดำเนินงานการสร้างเครือข่าย ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โดยประสานวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ในการดำเนินการขับเคลื่อนงานต่างๆ และมีการแต่งตั้งคณะทำงานวิทยากรให้ความรู้และความสามารถ เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้รับการสนับสนุน เพื่อการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและการร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ จนสามารถพัฒนาโรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ให้เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยงานภายในและภายนอก จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนบ้านปากผู้รองหงทองรัฐรังสรรค์ ในการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า มาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ในการสอนศีลธรรมในโรงเรียน ร่วมกับสำนักงานพระสอนศีลธรรม มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จากหน่วยงานมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช สอง โรงเรียนต้นแบบโครงการป้องกันและแก้ไขยาเสพติด กิจกรรมค่ายทักษะชีวิต ปัญหาหยุดยั้งด้วยพลังเด็กและเยาวชน จากหน่วยงานศูนย์เผยแพร่ธรรมฝั่งอันดามันภาค สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบส อง สาม รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการประกวดวงดนตรีสตริง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ รางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรม การแข่งขันต่อศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันพินิจวรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากหน่วยงานสพป.พังงา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับยอดเยี่ยม อันดับสาม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากหน่วยงานสพป.พังงา เป็นต้น จากที่กล่าวมานั้น เป็นผลงานความสำเร็จ และนำความภาคภูมิใจให้แก่ผู้บริหาร ครู บุคลากรโรงเรียนบ้านปากผู้ รองหงทองรัตน์รังสรรค์ รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาภาคีเครือข่าย และยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์แห่งชุมชน สังคม โดยพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียนและประชาชน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้และเสริมสร้างทักษะความรู้ มีอยู่มีกินมีอาชีพ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ตามเป้าหมายที่ว่า โรงเรียนบ้านปากผู้ รองหงทองรัตน์รังสรรค์ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน